สวย
พักแล้วพักแล้ว
พักแล้วลูกพักแล้ว
หันมาพักแล้ว
ตอนนี้จะดังแล้ว
อืม
ป๊าป๊า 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 ป๊าป๊าก่อนเร็ว
น่าจะ
ใครโทรมาแล้ว bye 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 อาจจะหมดแล้ว ตอนนี้กำลังกินข้าว นี่ไง นี่ไง ป๊าป๊าโทรมาได้ยินเสียงอยู่นะเนี่ย
เรียกอะ
เห็นแล้วเห็นป๊าป๊าแล้ว
ของไก่ถนนนี้ยังปิดอยู่หน้าบ้านของเขา
นี่เอาคุยกับป๊าป๊านี่อ่ะ เฮ้ยทำไมโอ้ไม่ใช
จะเข้า
่
ไปหาเลย
คิดถึงไหมคิดถึงไหม ใคร
ไม่มองเลย
ใจลอยนั่งก่อนตัวยังอีกลำบากไหม
เรียนแค่นี้ก่อนพี่เขามาถ่ายรายการแต่ว่าอาหารเวลาให้กินมันก็ไม่มีรายละเอียดเนี่ยอาหารต้องแบบอุณหภูมิ40องศาเวลาป้อนเงี้ยน้ำร้อนตอนคนต้องประมาณ
อืม โอ้โห
70-60 องศา
โอ้โห
ตอนคนนะแต่ว่าตอนป้อน40องศา จอนนี่
เขาชื่ออะไรจอนนี่เลย
ชื่อจอนนี่จอนนี่ที่รัก ลอยอยู่
กินต่อ
กินต่ออีกนิดนึง
ไม่เอา
ดื่มแล้ว
ไม่เอา
อ่า อร่อยเลย อ่า
Papa. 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 Papa.
อ๋อ
รู้ด้วยนะว่าข่าวเขาอะ
รู้
เขามอง
ฉลาด
ขี้แต่ที่นอนไม่เอาเลยนะถอยถอยถอยจนสุดผ้าแล้วขี้
รู้ภาษา
ปุ๊บ นอนไหม นอนทำไมจะกลัวงั้นล่ะ สนจะไม่เคยสน
ตื่นเต้นดิ
ตื่นเต้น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 
นอนไหมเนี่ย
นอนไหม เอามาเอาเชือกออกให้เดี๋ยวเดี๋ยว มีความสุขมาก